นด์แต่ถ้าวันนี้ใครอยากเข้าไปดูระบบแม่มดออนไลน์ก่อนอยากรู้ว่าแม่มดออนไลน์เป็นอะไรมีมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเรามีสำหรับสมัคร dropship เก้าสิบเก้า บาทเก้าสิบเก้า บาทไม่ได้สินค้าสมัครเป็นนักขายสมัครเล่นมือสมัครเล่นแบบไม่มีฐานไม่มีองค์ไม่มีความรู้มาก่อนหรือมีแล้วมีของในมือเป็นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่รู้สึกว่าฟังไลฟ์นี้และอยากจะเอาของเราไปขายต่อแต่ไม่มีเงินทุนโอเคไหมเก้าสิบเก้า บาทเข้าไปเรียนรู้ระบบเข้าไปดูก่อนว่าเราสอนกันแบบไหนให้สร้างนะคะร้อยล้านจาก TikTok เราสอนกันแบบไหนแบบไม่มีสินค้าแต่คุณสามารถที่จะไปเอาความรู้นั้นมาต่อยอดมา pre-order เหมือนน้องทรายที่ไม่มีความรู้อ่านหนังสือไม่ออกไม่มีช่อง TikTok มาก่อนวันนี้ pre-order มาได้ยังไงนะยี่สิบสี่ลังแบบไม่นับไม่นับเบี้ยบ้ายรายทางอีกน่าจะสามสิบกว่าลังแล้วจากไม่กี่เดือนผู้ติดตาม แปดพัน กว่าวันนี้คุณก้มดูคุณเล่น TikTok คุณอยู่แพลตฟอร์มนี้มีคนรู้จักคุณถึง แปดพัน หรือยังถ้ายังไม่มีเรามีทางลัดให้ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเริ่มตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยวันแรกจนวันที่คุณประสบความสำเร็จแบบมืออาชีพได้ เก้าสิบเก้า บาทไม่ใช่ค่าเรียนแต่เป็นค่าสมาชิกสมัคร Dropship เพื่อที่จะไปรู้ทุกเรื่องของแบรนด์แม่มดออนไลน์และไม่ใช่ให้ไปนั่งเรียนแบบอ้าปากค้างเขาพูดถึงเรื่องอะไรวะปุ่มอะไรวะกูไม่รู้กูไม่ทันนู่นนี่นั่นย้อนดูซ้ำได้ค่ะย้อนดูซ้ำได้ค่ะเพราะเรา add เข้ากลุ่ม Facebook และไม่ใช่แค่ย้อนดูซ้ำคนเดียวนะเราจะแถมพี่เลี้ยงให้อีกหนึ่งคนเอาไหมคะ แถมพี่เลี้ยงประกบคุณเอาไหมคะเก้าสิบเก้าบาทสมัคร dropship เสร็จมีพี่เลี้ยงประกบดูแลและเขาจะบอกคุณว่าอะไรที่คุณไม่รู้ดูและไม่เข้าใจถามเขาโอเคไหมแล้วก็จับมือคุณทำเวลาคุณไลฟ์เวลาคุณทำคลิปเขาจะมาดู คลิปคุณและมา coaching คุณค่ะว่าเพิ่มอะไรลดอะไรแบบมืออาชีพ ทางลัดมืออาชีพปกติหลักสูตรนี้นะตั้งแต่ต้นจนจบที่เราทำประมาณสิบ อี พี ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อ่ะเราทำประมาณสิบ อี พี เขาสอนแบบหลักสูตรออนไลน์หลักสูตรออนไลน์เลยนะขั้นต่ำขั้นต่ำครูบอกเลยต้องมีและ สามหมื่นถึงห้าหมื่น แต่วันนี้คนไทยเอาไปเลยค่ะพี่น้องชาวไทยยุคนี้ อยากช่วยอยากแบ่งปันเอาประสบการณ์จริงมาถ่ายทอดไม่ได้เป็นทฤษฎีแต่เป็นประสบการณ์จริงคุณจะเห็นเลยว่าวันแรกคุณต้องพูดแบบไหนไม่ใช่บอกว่าให้พูดแต่ทำให้ดูและทำสคริปต์ให้พูดตามหลังจากนั้นมีคนไปเกลาบุคลิกเอาให้เหมาะกับคุณเอาให้ที่ใช่เอาให้ตรงกับ mindset ของคุณตรงกับประสบการณ์ของคุณเพราะคนเราประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะสมองก็ไม่เท่ากันถูกไหมคะคนฉลาดก็ไปไวคนไม่ค่อยฉลาดเรามีเทคนิคค่ะ เรามีเทคนิคทำอย่างไรให้เข้าใจเรื่องออนไลน์เรื่องของปุ่มต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นเทคนิคให้หมดทั้งมีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานทั้งฉลาดหรือไม่ฉลาดเพราะอะไรรู้ไหมคะในแบรนด์ของเรา บางคนเริ่มมาจากสามร้อยบาทแล้วเขาบอกว่าอยากจำได้ไหมที่ครูไลฟ์กับอ่าอะไรนะ อะไรนะชื่ออะไรนะ
พี่พร
ไม่ไม่ไม่ที่อยู่โคราชอะที่เขาบอกว่าเขาเอาหัวช้าและพี่เลี้ยงดูแลดีมากครูไลฟ์สดครูทำคลิปอยู่นะเลื่อนดูช่องนี้ได้เลยค่ะเลื่อนดูช่องนี้ได้เลยใครจำชื่อได้บ้างอ่านั่นแหละคือเคสหัวช้าและเข้าใจอะไรช้า ไม่ใช่แวมมี่อีกคนหนึ่งอ่าอีกคนหนึ่งเนาะและเขาสามารถมาอยู่กับแม่มดออนไลน์เคที่ใช่แคทรีแคทรีค่ะนะเดิมทีไม่ได้ชื่อแคทรีชื่ออะไรสักอย่างหรือครูปรับ mindset คือแคทคุณแคทค่ะเขาบอกว่าเขาหัวช้าและเขาไม่เข้าใจอะไรไม่มีประสบการณ์เลยครูเข้ามาจากสามร้อยบาทตอนนี้เขาเปิดสิบสองลังหกร้อยกล่องมีรายได้จากการขายใน TikTok อะ หลายหมื่นแล้วนะห้าหกหมื่นแล้วนะถ้าสิบสองลังอะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราไม่ได้มาขายฝันแต่เราอยากจะบอกว่าเรามาเพื่อช่วยใช้ประสบการณ์นะคะแลกเวลากับคุณนะใช้ประสบการณ์ที่เราทำมาสี่ปีให้กับคุณในสิบ อี พี นะทำมา สี่ห้า ปีประสบการณ์เราทำสามร้อยล้านได้อย่างไรไม่อยากรู้หรอคะแลกกับเก้าสิบเก้าบาทเข้าไปดูก่อนก่อนที่จะขายสินค้าเป็นหลักสูตรรู้จักแม่มดออนไลน์หรือเรียนการตลาดออนไลน์เรียน TikTok ก่อนขายค่ะก่อนขายค่ะเรียนเสร็จแล้วไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไม่เป็นไรเราบอกได้เลยว่าคุณตามนั่งจิ้มดูคนนู้นคนนี้สมองคุณมันแบบ error หมดแหละคนนู้นก็ว่าอย่างงู้นครูคนนั้นก็ว่าอย่างนี้โค้ชคนนั้นก็ว่าอย่างนี้คุณไม่เห็นว่าทิศทางของคุณเนี่ยมันจะจูนกับอะไรถูกไหมคะวันนี้เราขมวดให้แล้วเพราะเราเจอคำถามหลักสูตรนี้เราเอามาจากคำถามคนที่บอกว่าเฮ้ยฟังเรื่องนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้คือขี้เกียจพูดข้อขี้เกียจนั่งตอบทีละคำถามเราก็เลยขมวดเป็นหลักสูตรว่าอ่ะไปเรียน อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบรับรองว่าคำถามที่คุณเคยถามตัวเองหรือคุณสงสัยจะอยู่ในคอร์สนี้หมดเลย ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้ว โอเคไหมคะเนาะนะถ้าสนใจถ้าดูจากแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะช่องนี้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 ทักแม่มดออนไลน์ไปนะคะทักแม่มดออนไลน์ไปเลยนะทักและเป็นเพื่อนกัน